สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊โอนะคะกับ YouTube Channel Line แอดทำง่าย by เจ๊โอจ้ะ วันนี้เจ๊โอจะมาพาทำงานในระบบ Line แอดนะคะ ในกรณีของการถอนคืนเงินรายรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรือว่าเบี้ยยังชีพความพิการนะคะ กรณีที่ผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการเนี่ยที่ได้รับเบี้ยยังชีพจากกรมบัญชีกลางเนี่ยแล้วอปท.ได้ตรวจสอบไปแล้วว่าไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะคะ ฉะนั้นอปท.ก็จะต้องทำการเรียกเงินดังกล่าวคืน แล้วก็นำส่งเข้าบัญชีเงินฝากให้กับกรมบัญชีกลางนะคะ ซึ่งตรงนี้เจ๊โอก็บอกเลยว่าเป็นการปฏิบัติตามหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ด่วนที่สุดที่มท. 0810.6/ว1174 ลงวันที่ 14 เมษายน 2563 นะคะฉะนั้นวิธีการในการถอนคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรือว่าเบี้ยยังชีพความพิการเนี่ยที่จะต้องส่งคืนให้กับกรมบัญชีกลางมีวิธีการที่จะต้องมาวางฎีกาในระบบบัญชี LINE แอดเนี่ยยังไงบ้างตามเจ๊โอมาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาตรงเมนูรายงานงบการเงินนะคะ แล้วก็มาตรงค้นหาใบผ่านรายการบัญชีนะคะ คลิกเข้าไปก่อนนะคะ ก็คือเราจะมาทำการถอนคืนเงินรายรับ ฉะนั้นเรามาค้นหาใบผ่านรายการรับหรือว่าใบ RV ก่อนนะคะ กรณีนี้เป็นการคืนเงินเบี้ยยังชีพความพิการประจำเดือนเมษายน 2565 นะคะ ฉะนั้นก็เป็นปีงบประมาณ 65 กดค้นหาเลยค่ะ กดค้นหานะคะ แล้วเราก็มาหาใบ RV นะคะ ที่ทำการบันทึกเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพความพิการประจำเดือนเมษายนนะคะ ที่กรมบัญชีกลางจ่ายให้นะคะ เราก็มา Copy เลขที่ใบ RV ตรงนี้นะคะ Copy ให้เป็นแถบแล้วคลิกเมาส์ปุ่มขวากดคัดลอกค่ะ พอคัดลอกเลขที่ใบ RV แล้วนะคะ เราก็มาทำการวางฎีกากันเลยค่ะ การวางฎีกาก็คือมาตรงเมนูปรับปรุงบัญชีนะคะ แล้วก็มาตรงเมนูถอนคืนเงินรายรับ ถอนคืนเงินรายรับในปีหรือข้ามปี คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาตรงช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ติ๊กให้ขึ้นเครื่องหมายถูกนะคะทีนี้ช่องนี้ค่ะ คลิกเมาส์ปุ่มขวา วางค่ะ วางเลขที่ใบ RV ที่เรา Copy มานะคะ แล้วกดค้นหาค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ทีนี้ตรงไหนที่เป็นดอกจันสีแดงนะคะ ระบุเลยว่าเราต้องกรอกข้อมูล ฉะนั้นชื่อผู้รับเงินก็คือใครล่ะ พิมพ์เข้าไป กรมบัญชีกลางเพื่อการรับคืนเงินอปท.คือเขาระบุเลยว่า จะต้องสั่งจ่ายเช็ค หรือว่านำเงินเบี้ยยังชีพเนี่ยคืนให้กับกรมบัญชีกลางเนี่ยคือใช้ชื่อบัญชีนี้นะคะ กรมบัญชีกลางเพื่อการรับคืนเงินอปท.นะคะ ทีนี้จำนวนเงินที่ถอนคืนก็คือเราได้รับแจ้งมาว่าจะทำการคืนเงินเบี้ยความพิการเนี่ย800 บาทนะคะ แล้วก็ใส่ยอดเงินที่จะถอนคืนไป 800 บาท ต่อไปค่ะ หมายเหตุในฎีกา หมายเหตุในฎีกานะคะ เพื่อความรวดเร็วก็เดี๋ยว copy ข้อความมาใส่นะคะ นี่ แล้วแต่ใครจะใช้เทคนิคอะไรในการทำงานเนาะค่ะ ก็คือถอนคืนเงินรายรับนะคะ เบี้ยยังชีพความพิการประจำเดือนเมษายน 2565 อ่ะ หน่วยงานผู้เบิกนะคะ อันนี้เราก็จะเลือกเลยว่าเป็นกองสวัสดิการสังคมนะคะ กองสวัสดิการสังคมเป็นหน่วยงานผู้เบิกนะคะ เจ้าของเงินงบประมาณ กดบันทึกค่ะ ตอบตกลง ทีนี้มาตรวจสอบความถูกต้องของข้อความในหน้าฎีกาก่อนนะคะ ถอนคืน 800 นะคะ คืนเงินเบี้ยยังชีพความพิการประจำเดือนเมษายน 65 800 บาทนะคะ จ่ายให้กรมบัญชีกลางเพื่อการรับคืนเงินอปท.เสร็จแล้วนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องละ แต่ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ย เรากดตรงนี้เข้าไปแก้ไขได้นะคะ ไปแก้ไขได้ แต่ถ้าถูกต้องแล้วก็สั่งพิมพ์นะคะ สั่งพิมพ์ เครื่องก็รอโหลดนิดนึงนะคะ สั่งพิมพ์ค่ะ ไป เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การวางฎีกานะคะ เพื่อถอนคืนเงินรายรับ ก็คือเงินเบี้ยยังชีพความพิการนะคะสำหรับผู้พิการที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินอาจจะเนื่องจากขาดคุณสมบัติคืออาจจะเสียชีวิตก่อนที่จะมีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องทำการถอนคืนออกมานะคะ รับคืนออกมาแล้วก็นำเงินตรงนี้นะคะนำฝากเข้าบัญชีธนาคารของกรมบัญชีกลางค่ะ วิธีการก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊โอทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้า เรามาต่อในเรื่องของการ วางฎีกาถอนคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ